สวัสดีค่ะ หนูชื่อ Nattapoom Sunathong ชื่อเล่นชื่อไอซ์ อายุ สิบแปด ปี มาจากโรงเรียนพลพยัพพยัตแผนการเรียนภาษาอังกฤษและฝรั่งเศสค่ะ ความสามารถพิเศษของหนูนะคะก็คือ ร้องเพลง เต้น แล้วก็เล่นดนตรีค่ะ ส่วนงานอดิเรกของหนูนะคะก็คือการฟังเพลงและการซ้อมเต้นค่ะ กิจกรรมที่เคยทำในระหว่างการศึกษา ได้รับเหรียญเงินในการประกวดชิงถ้วยพระราชทาน ประเภท Wing Ensemble ระดับไม่เกินมัธยมศึกษาปีที่ หก มหาวิทยาลัย ราชภัฏวไลยอลงกรณ์พระบรมราชูปถัมภ์ ได้รับรางวัลชนะเลิศ เชียร์ลีดเดอร์ คณะจามจุรีสีชมพู งานกีฬาสีของโรงเรียนค่ะ ได้เข้าร่วมประกวด cover dance คริสต์มาส ได้รางวัลอันดับที่ สาม ค่ะ เหตุผลที่ตัดสินใจเข้ามาเรียนในสาขานี้ หนูเชื่อว่าสาขานี้น่าจะทำให้หนูมีความสุขในการเรียนรู้มหาลัย สี่ ปีค่ะ หนูคิดว่าสาขานี้น่าจะตอบโจทย์หนูมากที่สุดค่ะ เพราะรายวิชาที่เรียนน่าเรียนมากๆค่ะ มีทั้งร้องเพลง มีทั้งเต้น มีทั้งสอนแต่งหน้า แล้วก็เรียนเกี่ยวกับจิตวิทยาของไอดอลด้วยค่ะ ซึ่งรายวิชานี้เป็นรายวิชาที่หนูแบบว่าชอบอยู่แล้วค่ะ หนูก็เลยคิดว่าสาขานี้แหละ ใช่สำหรับหนูค่ะ และก็เหมาะกับสำหรับหนูมากๆค่ะ สิ่งที่หนูมุ่งหวังและคาดหวังหลังจากจบสาขาและคณะนี้ก็คือ ได้รับประสบการณ์ดีมากมาย และก็ประสบการณ์ดีจากเพื่อนๆพี่ๆ และความรู้เพื่อนำไปต่อยอดทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลัง และในวิชาชีพค่ะ และพัฒนาสู่วงการบันเทิง หนูหวังว่าท่านอาจารย์และคณะกรรมการจะเล็งเห็นในความสามารถของหนู และความตั้งใจของหนู และนำไปพิจารณานะคะ ขอบคุณค่ะ